ไทยและมาเลเซียเห็นพ้องร่วมกันที่จะยกระดับความร่วมมือด้านเศรษฐกิจและพัฒนาพื้นที่บริเวณชายแดนของทั้งสองประเทศ
นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังพร้อมคณะเดินทางลงพื้นที่จังหวัดสงขลาเพื่อติดตามความคืบหน้าการพัฒนาพื้นที่ชายแดนไทยมาเลเซียพร้อมหารือทวิภาคีกับดาโตสรีอันวาอิบราฮิมนายกรัฐมนตรีมาเลเซียโดยเห็นพ้องที่จะผลักดันการค้าชายแดนแก้ปัญหาความแออัดด้านการจราจรของด่านสะเดารวมทั้งการก่อสร้างเส้นทางเชื่อมด่านสะเดาแห่งใหม่กับด่านบูกิตกายูฮีตัมของมาเลเซียพร้อมเห็นควรผลักดันให้มีข้อตกลงระหว่างประเทศเช่นเดียวกับประเทศสิงคโปร์และเขตบริหารพิเศษฮ่องกงที่สามารถเดินทางเข้าออกราชอาณาจักรซึ่งตรวจอนุญาตผ่านเครื่อง Auto Channel ทางด่านท่าอากาศยานโดยไม่ต้องมีตราประทับขาเข้าและขาออกสำหรับสถิติของคนเดินทางเข้าออกผ่านด่านตรวจคนเข้าเมืองสะเดาของสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดสงขลาตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงยี่สิบสามพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกมีคนเดินทางเข้าออกมากกว่า สามแสน คนรถส่วนบุคคลมากกว่า สองหมื่นสองพัน คันรถขนส่งสินค้ามากกว่า สองหมื่นห้าพัน คันส่วนใหญ่เป็นชาวมาเลเซียคนไทยอินโดนีเซียสิงคโปร์และสัญชาติอื่นๆทั้งนี้ด่านศุลกากรสะเดาจังหวัดสงขลานับเป็นด่านชายแดนทางบกสำคัญที่สร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจมากที่สุดของประเทศหากดำเนินการก่อสร้างด่านพรมแดนสะเดาแห่งใหม่แล้วเสร็จคาดว่าจะสามารถเพิ่มเม็ดเงินให้ประเทศได้อีกจำนวนมากศักดิ์สิทธิ์ประดับศิลป์รายงาน
นอกจากนี้นายกรัฐมนตรีมุ่งหวังให้ทั้งสองฝ่ายต่อยอดความร่วมมือจากเมื่อครั้งที่เดินทางเยือนมาเลเซียอย่างเป็นทางการในเดือนตุลาคมที่ผ่านมาที่ทั้งสองฝ่ายได้เห็นพ้องให้จัดตั้งคณะทำงานโดยฝ่ายไทยได้จัดตั้งคณะทำงานสี่ด้านคือการค้าและการค้าชายแดนการท่องเที่ยวการเกษตรและความมั่นคงซึ่งเชื่อมั่นว่าความร่วมมือในครั้งนี้จะเกิดผลประโยชน์ต่อประชาชนทั้งสองประเทศ